ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับรายการ Alone Gamer ที วี ครับ ผมวันนี้ผมจะมาสอนลง ไอ้ CraftGuide ของ หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะครับ มันเป็น mod mod ที่ บอกวิธี craft ของทุกอย่างในเกมกับเรานะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าลิงก์นี้มานะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มาถึงก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ กดตรงดาวน์โหลดเฮียนะครับ แล้วก็เข้ามาลิงก์นี้ก็รอห้าวินะครับ แล้วก็กด skip เอ ดี นะครับ มันก็จะเริ่มโหลด เสร็จแล้วเราก็ต้องรอมันนะครับ โหลครับ อ่านี่ครับ โหลดเสร็จแล้ว เราก็กดเข้าไป ถ้าใช้ Google Chrome กดได้ตรงนี้นะครับ ถ้า แต่ถ้าไม่ได้ใช้ Google Chrome เป็นใช้ ไอ ดี เอ็ม หรือใช้อะไรอย่างอื่นโหลดก็ ตรง My Computer นะครับ ก็ดาวน์โหลด แล้วก็ไปหาไฟล์นะครับ ว่าเราโหลดไปลงไว้ที่ไหน นี่นะครับของผม ดับเบิลคลิกเข้าไปกด Run นี่ครับ แล้วก็เลือกว่าเราใช้ Minecraft เวอร์ชันอะไรนะครับ ผมใช้ Minecraft ของ หนึ่งจุดหกจุดสี่ ไทยของ เอส เค วี นะครับ เราก็เลือกเป็น หนึ่งจุดหกจุดสี่ ไทยนะครับ แล้วกด install mod ก็กดโอเค เสร็จแล้วมันจะถามเราว่าเราจะ backup ไฟล์ Minecraft ไว้ไหม ถ้าจะ backup กด yes นะครับ แต่นี่ผมไม่ backup ผมกด no นี่ครับ ลงเสร็จแล้ว ก็ปิดไปเลยครับ แล้วก็มาเข้าตัวเกมเลยครับ นี่ครับ ลงแล้วมันจะมาอยู่ในนี้ครับ ถ้าเราลงมาแล้วมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ mod นะครับ รันตัวเกมครั้งแรกนะครับ อันนี้ต้องรอหน่อย เห็นครับ เราไปทดสอบ mod กันนะครับ Mod นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ มันก็จะบอกพวกวิธี craft ของว่า craft ยังไง ถ้าเราสมมุติเราลง mod อื่น เช่น mod มีบล็อกเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะดูดูได้เป็นบางอย่างนะครับ เนี่ยมันจะมีเป็นสมุดมาให้เลย CraftGuide Crafting Guide นี่ครับ นี่ก็เลื่อนเลื่อนลงหานะครับ เนี่ยมันจะมีบอกหมดเลย เนี่ยครับ จะบอกวิธี craft กับเราหมดทุกอย่าง อันนี้ก็ติ๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปล่อยมันไว้ตามเดิมครับ นี่มันตั้งให้โชว์ได้ด้วยครับเนี่ยว่าผสมยายังไงอะไรยังไง ถ้าเราไม่อยากตั้งเราก็กดตรงนี้นะครับ นี่เรากด Hide Recipe นะครับ มันจะไม่โชว์ นี่นี่เนี่ยมันก็จะไม่โชว์อะไรสักอย่าง ถ้ากดตรงนี้มันจะโชว์เฉพาะวิธี craft ของนะครับ นี่ วิธี craft craft สมุดของมันเองก็มีครับ เราก็เปิดไปทุกอย่างเราก็จะดูได้หมดครับ และที่ผมบอกไปว่ามันดูของ mod ได้คือแบบ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่มีสมุด เราชี้ที่ item แล้วเรากด R ครับ มันจะบอกว่า craft ยังไง เนี่ยเดี๋ยวผมลองปิด game mode ครับครับ กด E นี่กด R ได้ครับ นี่มันจะบอก นี่ลองเสกนี่นะกดเสกไม่ได้ นี่ มันจะเป็นบั๊กนะครับ ถ้าคลิกซ้ายไปมันจะเป็นการเข้าไปดูเลย เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มันก็ช่วยเราได้หลายอย่างนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆ และยัง craft ของไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้ดูวิธี craft ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเปิดเว็บนะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ